ครับผม สวัสดีตอนเช้าๆครับ วันนี้เรา ก็ รับ หน้าที่เหมือนเดิมครับวันนี้ เรามา เราพอหลวงตากันครับเช้าๆครับผม เนี่ย วันนี้เราก็มา นอนครับกับน้องชายผมครับกำนันครับ เราเป็นเด็กวัดเหมือนเดิมครับวันนี้ นี่พี่โตครับ ป้าป้าเขาก็
ดูแต่ในหลวงมันจนป้าป้า
มาใส่บาตรทุกเช้าแล้วครับ
ป้าป้าล้มเดี๋ยว โดนหัวเราะเรา
เช้าครับอากาศดีๆครับทำบุญใส่บาตรครับวันนี้
ป้าปลาใหญ่นะ ป้าปลาตัวเล็ก ล้มทุกวันเลย
นาเสเรสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง พระลังเจริญพรโยม
เมื่อวันไปเรื่องขนมเด็กบอกว่าเด็กเหยียบคอเลย
ได้กี่บาทแล้ววะ
ได้สามสิบห้าบาท
โอเต้ได้ตั้งร้อยแปดสิบ
ครับป้าป้าได้สามสิบห้า ไอ้เต้มันบอกป้าป้าว่าที่รอยของมัน
มันเห็นไม่รู้ใครเป็นยับใบแดงแบบมันเล่งตรงนั้นแหละ
นะครับ เนี่ยเพื่อนๆน้องๆเราก็ มาเราพอเหมือนกันครับมาเราพอด้วยกันครับวันนี้ โอ้ ได้หิวอะไรคุณน้อง ได้อะไรครับวันนี้
อันนี้กล้วยตากครับ
ก็ใส่ไป โอ้กล้วยอย่างดีเลยครับเนาะ
กล้วยยายเป็นวีเลย
<laughs> เห็นไหมวันนี้มีกล้วยด้วยครับเป็นเด็กวัด เรานี่นะครับเราก็เดินตามหลวงตาครับเพื่อเก็บ อาหารหรือว่า ของที่ชาวบ้านเขาใส่บาตรนั่นนะครับ ก็มารอพอด้วยครับหรือว่า มารักษาความปลอดภัยนะครับ
เอาเราเป็นหลานนะ
ให้กับหลวงตาครับวันนี้
เอาสักหน่อยก็ได้สักบาทได้สลึงก็ยัง
มาหลายองค์ครับวันนี้ ป้าแกก็ ใส่บาตรครับใส่บาตรแล้วก็เดี๋ยวก็รับพรนะครับ
นาเสเรสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พระลังเจริญพรโยม
หลังจาก เขาใส่บาตรเสร็จแล้วก็ ให้ศีลให้พรครับ แล้วก็เดินไปเรื่อยนะครับเพื่อไป เก็บอาหารแล้วก็ให้ชาวบ้านเขาใส่บาตรครับ ชาวบ้านไทยพุทธก็ใส่บาตรอย่างดีครับแถวนี้ แถว ที่ผมทำงานครับชอบทำบุญกันครับ เพื่อนๆ ไปเรื่อยๆแหละครับ หลายบ้านนะครับ ก็เป็นบ้าน ไทยพุทธก็มีประมาณ ร้อยกว่าหลังคาเรือนนะครับ
ใช่แค่เดินมาบอก เฮ้ยไอ้ไก่ตรงนี้นี่นะ
นะครับ ก็เดินมาเรื่อยนะครับ วันนี้ นะครับ เพื่อนเราก็
โยมว่าเพราะดีไหม ผมว่าเนื้อหาดี น่าฟังจริงๆโยม อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลังเจริญ
อย่างอันหนึ่ง
ดีไม่ดีฟังจบนี้
นี่ครับ เรามารอพอหลวงตาก็ มาเจอดอกไม้สวยๆเลยครับ ที่เขาปลูกนี่ครับ เป็นสวนหย่อมนะครับ สวนหย่อมสวยๆเลยครับ นี่มีดอก มงกล้วยไม้เนี่ยครับ บอนสีครับ บอนสีบอนไซนะครับ สวยๆเลยครับ สีสวยๆเลยนั่น เราก็มารอพอหลวงตาด้วยครับวันนี้ เห็นไหมครับ
อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลังเจริญพรโยม
หลวงตาก็ให้พร เดินไปต่อครับ ไปเรื่อยครับ หลายบ้านครับ นะครับ หลังจาก ญาติโยม ใส่บาตรเราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ก่อนเนี่ยครับ น้องชายผมก็ ถือปิ่นโต รอใส่อาหารนั่นแหละ เราก็ มารอพอด้วยครับ ทั้ง เก็บอาหารนี่ ใส่ปิ่นโตด้วยครับ นะ ก็จะมีพวก กุ้งพวก แกงผัดเผ็ดอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่านี่มันเป็นหมู่บ้านเล็กๆครับ ก็เดิน ก็ไม่เยอะครับ ไทยพุทธก็ประมาณ ร้อยหลังคานี่นะครับ ประมาณนี้ครับ ครับแต่ชาวบ้าน แถวนี้เขาทำบุญใส่บาตรดีครับ เช้าๆครับอากาศดีๆนะครับแล้วก็ ป้าๆเขาก็ใส่บาตรทำบุญ ทุกวันนะครับ เพราะว่า ก็สลับสับเปลี่ยนกันนั่นแหละครับ ชุดไหนที่ ออกมาจากป่า ก็มารอพอหลวงตาครับ
ได้มาหลายตังค์เลย
จุดไหนที่เข้าป่าก็ ไม่ได้มาทำหน้าที่แหละครับวันไหนที่ผม
นาเสเรสเนจังวุตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลังเจริญพรโยม
น้องเนาะ น้องหมาเราก็ มา ให้หลวงตาได้ครับ ครับ วันไหนที่ เรา ไม่ได้เข้าป่านะครับเราก็มา ครับทำงาน มารอพอหลวงตานั่นแหละครับ
ผมเป็นฆราวาสนะครับ
นะ เก็บเอาของอาหารหิ้วปิ่นโตนะครับ ก็พูดพูดง่ายๆครับก็เป็นเด็กวัดนั่นแหละครับ นะ
โอ้ยร้านสายทองเขามีการ
แล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับบ้านก็เป็น หมู่บ้านเขาว่าหมู่บ้านไทยสุขนั่นแหละครับที่ผมอยู่นี่ บ้านไทยสุข
เป็น
ครับ นะครับ หลังจาก เรา มานี่ครับ เป็นเด็กวัดเสร็จครับดูครับ กระพงกับข้าวเต็มนะครับวันนี้ ได้เยอะครับ อ่า แล้วก็เราเดินกลับวัดกันแล้วครับวันนี้ ก็เดี๋ยวก็ จะเสร็จภารกิจแล้วครับ นะครับ วัดก็เป็นวัด ชัยนารามครับ ชื่อวัดชัยนารามครับอยู่เป็นวัดไทยสุขนี่นะครับ อยู่ลือเสาะนี่ครับ อ้าว น้องหมาเราก็มาด้วยครับวันนี้ น้องฝรั่ง น้องหลังน้องหลังอาจารย์เพชร หลังจากนี้ เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวไปกราบลาหลวงตากันครับ แล้วก็เดินไปวัดนะครับเข้าวัดแล้ว หลังจากไปบิณฑบาตเสร็จครับ แล้วก็มีน้องๆมาด้วยครับสองคนวันนี้ เป็นโตครับเต็มเต็มหมดแล้วครับเต็มหมดทุกอันแล้วครับ ชาวบ้านก็ชอบทำบุญนะครับ ครับเพื่อนๆหลังจากที่เราไปรอพอ หลวงตาเสร็จนะครับเราก็เอาปิโตเอาอะไรไปเก็บเรียบร้อย เอากับคงกับข้าวไปไว้ ให้เขาก็มี อันนี้เด็กวัดนั่นแหละครับมารับปิ่นโตแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยว พวกเราก็จะไปกินข้าวอาบนุ่งอาบน้ำก่อนครับ ครับเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวรอรับภารกิจต่อไปครับผมขอบคุณครับ